แรมแกะอัพ เอส เอส ดี ต่อให้สติ๊กเกอร์ขาด onsite ซ่อมให้เหมือนเดิมนะครับผม เพราะว่า onsite ถ้าต่อให้สติ๊กเกอร์ขาด
อ่าแกะ
onsite เขาก็เช็คด้านในเหมือนเดิมว่ามีการซ่อมมีอะไรไหมเพราะมันเช็คได้
ครับ ครับครับเช็คได้
นะครับผม
อ่าโอเค ตอนนี้ครั้งแรกเลยนะครับ
ครับผม
ครั้งแรกเพื่อที่จะ
ใช่ครับเพื่อเป็นใช่ครับผม
อัปเกรด
แล้วก็เป็นข้อมูลให้กับหลายๆคนได้รู้ว่าด้านในของในตัว
อ่าอ่า อ่ามีอะไรบ้าง
เอ้ยได้ด้านในของ Acer Predator ครับผมว่าเป็นยังไง
Predator
บางคนอาจจะถามแบบว่าเออมันอัพแรมได้อีกไหม
Predator นะครับ อืม
อัพ เอส เอส ดี ได้อีกไหมฮาร์ดดิสก์ได้อีกไหมอ่ะวันนี้
อ่ามาดูกัน
เรามาดูเลย
ครั้งแรกเลยนะครับใหม่ๆสดๆเออซื้อแกะเลยนะครับ
ใช่ครับผม ใหม่ๆเลยซื้อได้แกะเลย เพื่อให้เป็นข้อมูลนะครับสำหรับใครที่มีรุ่นนี้ก็จะได้เห็นจะได้รู้ว่าข้างในเป็นยังไงนะครับขั้นตอนพวกนี้นะครับ จะแนะนำแกะนะครับ ผมไม่จำเป็นจะกดเลยนะครับเพราะว่า
ครับ อย่ากดจอ
หนึ่งเลยจอตอนนี้มันเป็น สอง เค
ใช่ จอต้องระวังครับ
แต่ครับต้องระวัง
จอแพงมาก
ถ้าเกิดว่าจะจะงัดลงไปจริงๆก็ขอให้ชำนาญนะครับผม
อ่าอ่าก็ใช้มือรองไว้หน่อยนิ้วรองไว้หน่อย
ใช่ครับผมลองลองไว้ก็ดีครับผม แต่ถ้าเกิดว่าจะไม่ลองนี้ขอให้ชำนาญจริงๆนะครับ ถ้าจะไม่ลองเพราะว่าจริงๆมันก็มีวิธีเปิดแบบ
อ่า น็อตเท่ากันเลยใช่ไหม ตอนนี้ไม่ต้องเรียง
เท่ากันทุกตัวครับผมไม่ต้องเรียนใช่ครับผม
ไม่ไม่ต้องเรียง ไม่เหมือนของ
ดูได้ไม่เหมือน ASUS
เอซุส
ASUS คือน็อตไม่เท่ากันสักตัวเลย
น็อตไม่เท่ากัน ก็ต้องเรียงไว้นะครับ แต่ตัวนี้ตัวไหนก็ได้
ใช่ตัวไหนก็ได้ครับได้หมดเลย
อ่า ตัวนี้ขาดไม่เป็นไรใช่ไหมอ่าไม่เป็นไร
แต่ไม่เป็นไรครับผม
รับประกัน on site service
ใช่ครับ onsite service ดูแลให้นะครับผมเพราะว่า
รับประกันถึง
ถึงเดือน
สามปี
ใช่ครับตัวนี้ onsite สามปี
สามปี
ใช่ครับผมตามแบบ
onsite เนี่ยเขารับประกันยังไง
onsite ก็คือรับประกัน
หมายถึงเขาโทรปั๊บหนึ่งไปซ่อมที่บ้านเลยใช่ไหม
ใช่ครับโทรไปเข้าไปที่ call center call center เขาแจ้ง number serial
อ๋อ
number serial คือที่ผมเอาให้ดูเนาะถ้าเกิดว่าไม่มีโปรแกรมดูครับนี่
อ่าอ่าโอเค ก็ดูที่
ใช่ครับผมจะมี number serial
ดูในนี้ได้เลยอ่า
ถูกต้องนะครับผมหลังจากเราแจ้งไปปุ๊บเขาจะทวนรุ่นเรา
ครับ
หลังใช่ครับ
หรือนะ
หลังจากนั้นเขาเป็นให้เรา test นั่น test นี่โอเคมันมีปัญหาใช่ไหมมันก็จะขอเบอร์ติดต่อขอที่อยู่
อ่า
นะครับ แล้วเขาก็จะนัดวันเราก็มานะครับผมแต่
เอง ครับ
Acer onsite ถือว่าไวครับตามที่ผม
อ่า
เคยเคลมแล้ว
หรือถ้าทำเองได้ก็ทำเอง
ใช่ทำเองได้ทำเองเลยนะครับผมง่ายใช่ครับผม
ครับไม่ต้องเสียเวลา แต่ถ้าเป็นเรื่องเรื่องยากอ่าเรื่องที่เราทำไม่ได้เนาะ
ใช่ครับผม
ค่อยค่อย
ขออันที่เล็กที่สุดนะครับผม
ขอเล็กที่สุด
แต่เล็กที่สุดแบนเล็กนะครับผมบางที่สุดนะครับผม
เนี่ยบางที่สุด นี่ เพราะตัวนี้ต้อง
ใช่ครับ
ละเอียดเลยนะครับ บางมาก ใช้มือแกะธรรมดานี่ไม่ไม่ไม่ได้ครับไม่ได้
ใช่ ต้องครับผมไม่ได้ครับผม
เพราะตัวนี้มันเนียบมากครับ
เนียบเนียบเขาทำมาเนียบจริงๆ
ทำมาเนียบครับ ต้องระวังด้วยนะครับ
เนี่ยแกะแค่นี้พอ
แกะแค่นี้ครับ พอพอได้ใช้นิ้วงัดได้นะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผมหลังจากนั้นเราก็พยายามเอานิ้วงัดออกถ้านิ้วงัดไม่ได้นะเราก็ช่วยเอาดูด้านนี้นะครับผม
ช่วยช่วย ค่อยๆไปนะครับ ใช้เล็บ
ใช่ครับ เนี่ยเปิดให้มันเป็นเห็นไหมช่องมันก็จะว่างขึ้นเราแค่เปิดมันขึ้นมาเฉย
อืม เออ เปิดขึ้นมานะครับ
เราจะมีล็อกฝั่งนี้
นี่ใครไม่เคยแกะนะครับดู
ใช่ครับผมพยายามระวังครับผมใช้คำว่าระวังใช่ครับผม
ระวังมันขูดขีดเขียน หรือแตกหัก
อ่า
ก็ระวังครับ ระวังเอา
แค่นี้พอครับผม
งัดเบา
ใช่ครับให้เราอย่าไปปึ้งปึ้งปึ้งเลย
ๆ ค่อยๆค่อยๆนะครับ เพราะฝานี่ก็เป็นพลาสติก
ใช่ครับผม
นะเป็นพลาสติกนะ หรือหรือใช้
ใช่
การ์ดก็ได้
ใช่ครับผม ประมาณนี้เลย
ซื้อแล้วแกะเลย
อ่าใช้แล้วแกะเลยครับผมโหดมากนะครับตัวนี้ต้องแจ้งก่อน
เออเออ อ่า เราต้องเปิดฝาข้างหลังออกก่อนไหมฝาข้าง หรือ
ด้านข้างครับด้านข้างใช่เราจะเอาด้านข้างก่อนนะครับผมด้านหลังเราจะไว้สุดท้ายนะครับ
อ๋อด้านข้างเนาะ เอาด้านข้าง ข้างหลังก็จะมีแผ่นนี้เลยครับแผ่นกันลื่นนะครับ สี่แผ่น นี่ขึ้นแล้วครับเริ่มขึ้นแล้ว
มันจำเป็นต้องงัดแรงครับผมงัดเบา
เบาๆครับเบา
ๆมันมีล็อกของมันอยู่แล้วทุกอย่าง
ๆวันนี้อัปเกรด เอส เอส ดี ก่อน เดี๋ยววันต่อไปก็จะเป็นการอัปเดตอัปเกรดแรมแรมเนาะ
ใช่ครับผม
<laughs> แล้วแต่ต้องหาเงินก่อน <laughs> เพราะแรมก็ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกัน
ใช่เป็น ดี ดี อาร์ ห้า ครับราคาก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับราคา
อืมแพงเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นด้านหลังครับค่อยๆแงะ
อ่าเราก็ค่อยแงะเลย
อ่าค่อยๆแงะ ก็จะมีล็อก รุ่นนี้ต้องเปิดฝาข้างหลังไหมมีฝาข้างหลังก่อน
ใช่ครับผม
ต้องเปิดก่อน
ไม่ไม่ไม่รู้สึกว่าถ้าจะเป็นกระจกอะมี
อ๋อ
ตอนนี้น่าจะไม่มีฝาครับผมไม่มีไม่มีครับผมใช่ครับ
อ๋อไม่มีแล้วแต่ก่อนมันต้องรุ่นเก่าเนาะจะมีฝาตรงนี้
ใช่ครับรุ่นเก่าจะมีฝาอยู่
อ่ามีฝาตัวนี้ก็จะมีข้อความบอกนะครับ ตัวเล็กๆไม่โฟกัส เล็กมาก รุ่นนี้ไม่มีกระจก
ไม่มีกระจกนี่แกะง่ายมาก แต่ถ้ามีกระจกนี่โอ้โหเอาเรื่องอยู่ครับถ้ามีกระจก ทุกอย่างมันจะมีล็อกของมันอยู่ครับผม เนี่ยเห็นไหม อ่าเรียบร้อย
ออกมาแล้วครับ นี่มันเป็นแผ่นนี้ออกมาก่อนเห็นไหมเห็นไหมต้องเอาแผ่นนี้ออกก่อน
ใช่ครับผม
เป็นชุด
ใช่แต่ก่อนนะมันจะมีน็อต ถ้ามันจำไม่ผิดอ่ะมันเคยมีน็อต
อ่า นี่ครับบานพับตัวนี้ก็จะเห็นบานพับโอ้โห
ใช่ครับ บานพับเห็นหมดเลยใช่ไหม
นี่ครับ แข็งแรงครับ อ๋อมันมีมีล็อกไปไปตรงนี้ อ๋อค่อนข้างยากนะ
ยากยากครับยากมาก
อ่ายากพอสมควรนะครับ คนที่ ไม่เชี่ยวชาญนี่ก็ อ่าไม่ควรที่จะทำเอง
จริงครับเลี่ยงดีกว่า
ครับ
ผมแนะนำให้เลี่ยง
แต่ถ้าเสียมานี่ไม่คุ้มกันนะครับ
ไม่คุ้มจริงครับผม
ไปหาอะไร มาเปลี่ยนก็ไม่ได้นะ
โอเคหมดน็อตแล้ว
เจอน็อตแล้วใช่ไหมเป็น
ไม่มีไม่ไม่มีน็อตแล้วครับผม
อ๋อ
เราต้องดูก่อนว่ามีน็อตไหมถ้าไม่มีน็อตก็ถ้าไม่ถ้าสมมติว่าเราไม่เช็คถ้ามีน็อตแล้วเรางัด
อืม อืม อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตัวนี้ไม่มีครับมีมีสลักเฉยๆอ่าค่อยๆง้างออก
ใช่ครับผม ใช่มีสลักแล้วก็ ถูกต้องครับค่อยๆแงะแงะแงะไปได้
มาลุ้นกันภายในเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับผมอันนี้ก็แกะครั้งแรกเลยนะครับที่แจ้งก่อน
เออไม่เคยเห็นเลย ไม่เห็น ไม่เคยเห็นจริงๆ
นี่คือสลัก อ๋อ
มันต้องกดใช่ไหม
ใช่ครับเห็นสลักนะ
อ่ามันต้องกด มีล็อกของมันอยู่
นี่สลัก อันนี้ใช่ทั้งหมดเลยเนี่ย อืม อ่ะรอดูนะครับ มันผลักออกนะเนี่ย
หึ
มันผลักออกนะเนี่ย
อ๋อแบตตก
เขียนข้อแกะไหมก็ว่างงเหมือนกันทำไม Acer เนี่ยไม่ใส่น็อตมาที่แบบ
เออใช่นี่
จริงๆ Acer จริงๆน็อตต้องใส่น็อตมาที่แบบ
นี่ไม่มีน็อตครับ แบตก้อนใหญ่เลย ก็
เริ่มออกแล้วมันสไลด์ออกมาจากข้างหน้า
ต้องสไลด์ใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยมันจะสไลด์กลับสไลด์ออก
อ๋อสไลด์อ่า โอ้ยากจริงๆนะนี่ยากกว่า เอซุสนะ
ยากกว่า ASUS ครับผม
เอซุสนี่ถอดง่าย
ASUS มีฝาเดียวเห็นไหม
อืมฝาเดียว
ใช่ครับมีฝาเดียว
นี่เอซุสฝาเดียว
มันจะไม่ใช่สองฝา
ลำโพงครับเริ่มเห็นลำโพงแล้ว
ข้างนี้ออกแล้ว ออกแล้วข้างนึง
ก็ ลุ้นกันไป อ่า ตอนนี้เริ่มเห็นแบตโผล่แล้ว อ่า ต้องทำด้วยความระมัดระวัง
ใช่ครับ โอ้ถ้าเป็นเครื่องเก่าๆนี่มันงัดสบายเลยแหละ
Creator
แต่รุ่นใหม่มันทำมาก็ ถ้าจะว่าป้องกันการแกะก็คงไม่ไม่มันไม่ใช่ครับผม
อืม เพราะว่าเขาให้อัปเกรดได้
ใช่ครับ
ต้องมีล็อกสักอย่าง
นี่ไม่ใช่ครับผม นอกนี้ก็ไม่ใช่ นี่แหละสลับมันอ่ะ
มาดูใกล้ๆ
โอ้ต้องเหยียบไปงัดตัวนี้ออก นี่ขาล็อกมันเจอละ
อืม
นี่
เจอแล้วใช่ไหม
นี่ ต้องใช้ อุปกรณ์
ใช้อุปกรณ์ช่วย อ๋อ แงะตัวนี้ก็ใช้เวลาเป็นสิบนาทีแล้วนะครับ จะดูภายในครับ
เข้าไม่ได้
ก็ไม่ได้ ใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับ ฝากถึง Acer หน่อยนะครับ
เออ Acer นี่ไม่ใส่น็อต
อันนี้เป็นเป็นคำถามของช่างหลายคนนะ คือทำไมไม่ใส่น็อตมา คือล็อกล็อกไว้เลย
เออทำไมไม่ล็อกนี่มีมีที่ใส่ แต่ไม่ล็อก
คือควรนะครับ
อืมครับครับ
อันนี้ควรทำแล้วควรเพราะว่าบางคนแกะเครื่องเนี้ย มันตกมันหล่นอย่างเงี้ย
ใช่
อ่า ในส่วนของการอัปเกรดนะครับผมตัวนี้แรมนะครับ
อ่าอ่า อ่า แรม
ดี ดี อาร์ ไฟว์ นะครับผม bus สี่พันแปด นะครับ
บัตสี่พันแปด
ใช่ครับผม
ใส่ สองพันหกได้ไหมสามพันสองได้ไหม
สามพันสองใส่ไม่ได้ครับผม
ไม่ได้
ใช่ครับไม่ได้ ก็คือมันจะไม่รองรับแล้ว ตอนนี้จะเป็น ดี ดีอาร์
อ๋อ
ห้า ขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้
ดี ดี อาร์ ห้า
ถูกต้องครับผม
อ่าที่มาในเครื่องเนาะ
ดูฮิตไปหนึ่ง
อ่า
สอง สาม สี่ นะครับผม
สี่
ฮิตไปมีสี่นะครับ ตัวนี้ใช่ครับผม
มีสี่อ๋อ
ฮิตไปมีสี่นะครับผม ตอนนี้ก็ โอ้โห ออกแบบมาหนักเหมือนกัน เอาเรื่องครับผม ฮิตไป
อืม
เอ๊ะว่าทำไมมันระบายแบบ
อืมโอ้
เราแทบไม่ได้ยินเอเสียงดังแบบแก๊กเลย
สุดยอดเลย
ได้ยินเสียงแบบนิ่มมาก พัดลมตัวใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
โอ้ใหญ่ครับ
ผมเคยแกะรุ่นก่อน heat pipe เท่ากันนะครับ แต่ว่าพัดลมจะไม่ได้ใหญ่เท่านี้
อืม ครับ
นะครับ ด้านในโดยรวมแล้วเก็บงานมาค่อนข้างละเอียดนะ
โอ้ เนียบมากเลย
ในสอง Acer นะครับผม
นี่
แล้วก็อันนี้คือแบบ ที่เห็นการเปลี่ยนแปลงนะ อันนี้บอกเลยว่าคิดดีมาก
อืม
ถามไบออสนะครับผมทำเล็กลง
อืม เลขลง นี่
<laughs> ทำเล็กลงกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย
แต่ก่อนก้อนเบลอ โอ้พัฒนาใหม่ นี่ลำโพงครับโอ้ลำโพง
พัฒนาใช่ครับทำทำดีทำดี อันเนี้ยคือออกแบบมาดีในการจัดเก็บสายนะครับ แต่ติแค่เรื่องแบบอย่างเดียว
อืม แบตตัวนี้ก็น่าจะแพงไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะนี่
อ่าดูตามที่เราเช็ค
นี่ นี่
ที่เราเช็คเมื่อกี้เท่าไหร่เก้าหมื่นใช่ไหม
ก็นี่เก้าสิบ
อ่าโอเค ตรงเป๊ะนะครับผม
อ่าเก้าสิบวัตต์สิบห้าโวลต์
ในส่วนของการอัพ
อ่า
เอส เอส ดี นะครับสำหรับใครนะครับที่คิดว่าไม่ชำนาญ
ครับ
แบตแกะออกเลยนะครับผม
ครับ
เพราะว่าตัวนี้ ที่ผมเคยบอกไปตั้งแต่
ป้องกัน ไฟ
Acer โอ้ย ผมบอกไปตอน ASUS ตอนที่ซื้อ ASUS ว่า
เอสุดนะ
พวกเนี้ยหลังจากที่เราแกะเนี่ย การที่เราอัปเกรดอัพอะไรเนี่ยน็อตห้ามตกลงไปในเมนบอร์ดนะครับผม
อืม ใช่ มันจะ ช็อต
ใช่ครับเหมือนไฟมัน spark คือแบบถามว่าโอกาสช็อตไม่มีไหมมันตกลงไป
อืม
มันมีครับ แต่ว่าเราป้องกันไว้เถอะ
ต้องป้องกันครับ
ใช่ครับ เครื่องมันก็ไม่ใช่น้อย
ครับ ต้องทำด้วยความระมัดระวัง สายแพรก็ทำมาดีเลยนะ
ๆเก็บมาละเอียดเยอะเลย
โอ้โห
นะครับผม Type C
แรม ไทซี
ตอนนี้อยู่ข้างหลังแล้วนะครับ Type C ตอนนี้อยู่ข้างหลังแล้วนะ
นี่
ตอนนี้
อืม
ยู เอส บี ให้มาสามพอร์ต
ไทเอไทเอ ไทเอมาสามพอร์ต
ใช่ครับผม
อืม
อันนี้จะเป็น ยู เอส บี Type A นะครับ เราเรียกนะครับตัวนี้
อ่า ตัวนี้ก็เพิ่มมาแล้วนะครับ ตัวนี้ห้าหนึ่งสอง
ใช่ครับผมห้าหนึ่งสองกับ
ตัวนี้หนึ่ง
หนึ่ง เค
เค ก็
ส่วนด้านในก็ตามนี้นะครับผมเนี่ย
ประมาณนี้
เมนบอร์ดนะครับผม
เมนบอร์ด
อันนี้ก็เป็นพวกสายแพรต่างๆนะครับ
สายแพรเข้า
ของเนี่ยฝั่งนี้ใช่ครับผมใช่
ฝั่งทางนี้ ทางแลนเนาะ
ถูกต้องครับของฝั่งนี้
นี่ โอ้เนียบมากครับเนียบมาก
เงียบเงียบฮิตไปใหญ่ใหญ่มากใหญ่กว่าเดิม
โอเคเราก็ได้ชมภายในแล้วนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้
สำหรับใครนะที่ถามว่าอัพอะไรได้บ้างตามนี้เลยรายละเอียด
เพียงแค่นี้ก่อนนะครับพบกันเพียงแค่นี้ก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
ได้ยินว่าแผ่นตัวเนี้ยมันจะทำปฏิกิริยากับความร้อนก็คือมันมันร้อนแหละไม่ใช่ไม่ร้อนเวลามันโดนความร้อนแต่มันทำให้ความร้อนอ่ะมันเย็นไวขึ้น
ครับ เอา
ใช่ครับผมเคยอยากได้มาอยู่แต่ว่าหาไม่ได้
หาไม่ได้
ไม่ได้หาได้เป็นของปลอม
นี่ขุมพลังภายใน
ไม่ต้องดูอะไรเลยดูแค่ไปหัว
นี่ทิศไปพอสุดยอดใหญ่มาก
ดูแค่นี้พอ อันนี้มันบอกกันว่า Gen สิบสาม
อืมเจนสิบสาม
Predator Gen สิบสาม ตัวล่าสุดเลยนะครับผมรหัส เอช เอ็กซ์ นะครับตัวนี้
อืม
สิบหก core ยี่สิบสี่ thread นะครับผม E core แปด P core แปด ตัวนี้
อืม
แรมอัพเต็มนะครับผม สามสิบสอง กิกนะครับ อัพได้อีก สิบหก
อืม
กิกนะตัวนี้
ครับ
ส่วน เอส เอส ดี ใส่ตัวละที สอง เท สี่ เทก็ได้แล้วแต่เรา
ครับ
ส่วนแบตนะครับ ห้าหมื่น แอมป์ผมบอกเลยเต็ม
ใหญ่มาก
ดูดูดูแค่แบต
เออใหญ่มากครับอ่ะปิดสาร
สไลด์กลับนะครับตัวนี้
วิธีวิธีปิดก็ค่อยๆปิดนะครับปิดจากด้านหลังก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเอาด้านนี้ก่อนถูกครับผมมีสลักของมันอยู่
เพราะมันต้องเป็นสลักนี่ก่อน นี่
อืมจะลงล็อกเลยปึ๊บ
แล้วก็ขันน็อตเสร็จเรียบร้อย
ถูกครับผมเวลาบีบก็ค่อยๆบีบเอาเดอร์ตัวนี้จะบีบแรงนะ
อ่าค่อยๆบีบนะครับ
มีล็อกของใครของมันอยู่
ตัวนั้นก็ทางนั้นก็ยกจอ
ใช่ยกยกจอขึ้นเด้อตัวนี้
ค่อยบีบนะครับอย่ากดลงไปเลยนะครับ
นี่เนี่ยอย่างเงี้ยห้ามบีบปั้งปั้งไปเงี้ย
ห้ามห้ามบีบเข้าไปนะครับ
เพราะว่าจอจะแตกไม่แตกอะขึ้นอยู่กับขอบ
ค่อยๆไล่ไล่ไป
ไอโฟนไอโฟนอะเวลาตกตกตรงอะไม่แตกหรอกจอแต่พอขอบกระแทกเข้าน่ะเรียบร้อย
อ่าค่อยๆไล่ไปซื้อแล้วแกะเลย
ใช่ครับซื้อแล้วแกะเลย
สุดยอด
<laughs> เคสแรกนะครับตัวนี้ เคสแรกที่ซื้อแล้วแกะเลย
ส่วนใหญ่แล้วนี่จะไม่กล้าแกะเนาะ
ไม่กล้าครับไม่ค่อยมีใครกล้าแกะนะ
โอเคครับน่าจะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยปิดแผ่นหลังทีนี้ใช่ไหมครับฝาหลังนะนี่
แต่ก่อนนี้เป็นกระจกแบบนี้
อืมเป็นฝาครอบ
เอาเอาเอาเนี่ยสลักนะครับ
อ๋อต้องต้องมันเป็นสลักอ่าต้องระมัดระวังครับ
ฝาครอบนะครับผมใช่ ใช่ครับมันต้องระมัดระวังจริงๆพวกนี้เราจะไปทำเลยไม่ได้
ถ้าแตกแล้วไม่คุ้มกัน
อืมล่างลึกเลย
อ่าโอเคครับ เดี๋ยวขันน็อตก็จะเสร็จแล้ว
ใช่ครับแล้วคันน็อตเสร็จแล้วนี่ตรงแล้ว
คลิปนี้ก็ยาวพอสมควร
อืมตรงแล้ว อืม
โอเค
ไม่เข้าโอ้ใส่ยากอ่ะ
อ๋อตัวนี้ก็ใส่ยากพอสมควรนะนี่
ใช่ครับ
มันไม่ถูกล็อกเนาะ
ใช่เราใส่มันต้องเนียน อ่า อืม
อืม
นี่
ได้ละ ปึ๊บ
อืม
ปึ๊บ นี่แน่นแหละ
ต้องชำนาญจริงๆสำหรับใครที่แบบไม่เคยแกะคอมนะผมแนะนำให้อย่าเลย
อ๋อมัน มันครั้งแรกเนาะครั้งแรก
คือแบบถ้าเราจะแกะเราก็ต้องรับเงื่อนไขตัวเองได้อาจจะมีแตกบ้าง
นะ ครับ
อาจจะมีแตกหรือยากนะครับผม
เออ
ส่วนน็อตพวกนี้ไม่ต้องเรียงเลยเด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่สิบตัวน็อตสิบตัวครับ
ใช่ครับผม
น็อตเท่ากันหมดเลย อ่าเสร็จเรียบร้อยครับ อืม
ต้องการเอาตัวห้ามาสู้พวก เอ็ม เอส ไอ แล้วทีเนี้ย พวกไอ เอซุส เอซุสเนี่ยจะยังไม่มีครับแรกๆจะมาเป็น อาร์ โอ จี ก่อน แต่แม่ไม่รู้แต่ต้องมีไฟรอบเครื่องไว้ก่อน น็อตตัวนี้น็อตเท่ากันหมดนะครับจับใส่ได้เลย
ไม่ต้องเรียง
ไม่ต้องเรียงครับผมพวกนี้ได้หมดเลย
เสร็จเรียบร้อยเอาละมาลองเปิดเครื่องดู ชื่อ
ดูโลโก้ชอบโลโก้ฟังความสวยมาก
ดูฟังเสียงครับ ไม่มีโลโก้ Acer เลย Predator
มันตัด Acer ออกไปเลย
อะแดปเตอร์ใหญ่มากครับ
โอ้โห
ใหญ่มาก
แอเตอร์ที่
หนักมากเลย
ต้องแบกเอาเลยนะครับ
เออนะเนี่ย เข้า Windows ถึงมีเนาะ
ใช่ เข้า Windows เนี่ย ชื่อเนี้ยเราก็ตั้งเองได้เป็นใช่เป็นชื่อชื่อของ
อ๋อตั้งเอง
user อยู่แล้วครับ
เออเราตั้งเองนะครับ เอาไปดู นะครับ
ไป test เอส เอส ดี เอาชัวร์ๆนะครับ
อ่าไป test
เอาบัตร Disk Management นี่หนึ่งทีมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม
โอเค
อันนี้จะรองรับ Gen สี่เลยนะครับ
Gen สี่ครับ
หนึ่งที่ งานทุกอย่างก็มาหมดนะครับ
มาครบทุกอย่างครับ
แนะนำให้ใส่เป็น NVMe นะครับ
NVMe
ถูกต้อง เอ็ม ทู จะมีสองแบบใช่มีแบบ
dot two
เอ็ม ทู SATA แล้วก็ เอ็ม ทู NVMe แนะนำให้ใส่
อืมใช่
NVMe นะครับผมถ้างบถึงดัน
ครับ
Gen สี่ ครับ
ครับ
Gen สาม ใส่ได้ไหมใส่ได้
ได้ได้
แต่แนะนำว่าถ้างบถึงดัน Gen สี่ นะครับ
เอาละ งานมาครบ
ครบครบครับผม เดี๋ยวเช็คโปรแกรมเรานะครับ
เช็ค Get up ก่อนเลย
เคลียร์
ต้อง activate ก่อน
NVIDIA ใช่ครับไม่ถือกันนะครับ
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็พบกันเพียงแค่นี้ก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ